เอ่อสวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่เท่าไหร่เนี่ย
วันที่ยี่สิบหก
วันที่ยี่สิบ ยี่สิบหกบอก
อืม
อ่าวันนี้ก็ ครบเจ็ดมีดแล้วนะครับนี่บางต้นก็ได้ หนึ่งถ้วย หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับ ตั้งแต่มีดที่แล้วนะครับผมมัดไว้ มัดเชือกแดงไว้นะครับทำตำหนิไว้นะครับต้นไหนได้หนึ่งถ้วยแล้ว ผมก็จะมัดไว้ผมนับได้สี่สิบหกต้นนะครับที่ได้ หนึ่งจุดห้า ลิตร อ่า มาดูกันนะครับว่า ยางเจ็ดมีดจะได้ เยอะขนาดไหนนะครับบางต้นก็ ยังไม่ออกทีนะครับนี่ครับเจ็ดมีด นี่ครับ อันนี้เพิ่งคนกดเสร็จเมื่อกี้แล้วนะครับแล้วก็เดินกลับก็เลย ถ่ายให้ท่านผู้ชมดูนะครับ นี่ครับ ยังไม่หยุดนะครับ ยังอยากหยดลงมาเรื่อยๆอยู่ โบกะชิกำลังทำนะครับ ได้ สามวันนี้แล้วนะครับนี่ก็ได้สองถ้วยแล้ว หนึ่งจุดห้า นะครับ นี่เชือกแดงมัดเรียบร้อย ครับ นี่ก็ได้แล้วหนึ่งถ้วยนะครับ จะเต็มอีกแล้ว นี่ครับมัดเชือกแดงไว้เรียบร้อยนะครับ นี่ก็ กรีดได้สองมีดครับได้ครึ่งถ้วย หนึ่งจุดห้า อ่ามัดเชือกแดงไว้แล้ว นี่ครับ หนึ่งถ้วยตอนนี้กำลังเต็ม นะครับ กำลังเต็มมีดนี่แหละเหลืออีกมีดนึงครับผมจะกรีดให้ได้ แปดมีด อันนี้มีดที่เจ็ด ก็กรีดแล้วก็เก็บขายเลยวันสุดท้ายนะครับ นี่ก็เต็มแล้ว อันนี้รวมกันน่าจะได้ หนึ่งลิตร หนึ่งจุดห้า พอดีเลยอันนั้นไม่ใช่ไม่ใช่ถ้วยหนึ่งลิตรนะครับเป็นประมาณแปดร้อยซีซีตัวนี้ อันนี้ถ้วยใหญ่ถ้วยหนึ่งลิตร กำลัง ใส่อยู่ กิ่งยางก็ หักลงมาเยอะเหมือนกันนะครับ นี่ เริ่มแยะออกมาครับมีหลายต้นเลยนะครับ ที่รู้สึกว่าปลวกจะย้ายถิ่นฐานไปแล้ว นี่นะครับไม่มีตัวแล้ว นี่ไงตัว แสดงว่ายังเหลือส่วนน้อย มดยึดนะครับมดยึด ตัวนี้ก็ได้ ไม่ถึงหนึ่งลิตรนะครับบางต้น บางต้นออกน้อยๆก็ยังมีอยู่นะครับ อ่าตัวนี้ นี่ครับประมาณนี้เลยนี่ก็ ยังไม่เต็มถ้วยดีเลย หนึ่งลิตร นี่ครับ ตัวนี้ปวกกินครับ นี่ <laughs> ตัวนี้ทำอะไรอยู่ <laughs> ถึงจะได้แค่นี้ ครับ น่าจะผิดปกติอะไรสักอย่างนะครับตัวนี้ ต้นใหญ่สวย นะครับแต่ให้น้ำยางนิดเดียวเอง ตัวนี้ หนึ่งถ้วยนี้หนึ่งถ้วยครึ่ง อันนี้สองมีด นะครับ สองมีดหรือมีดเดียวไม่แน่ใจผมไม่ใช่คนกรีดเมื่อเช้า น่าจะมีดเดียว หรือเปล่า แต่ที่ผมเป็นคนๆนะครับเมื่อกี้นี่ไม่มีไม่มี ยางเก่า นี่ ตัวนี้ก็หนึ่งถ้วย แล้วก็เต็ม จะเต็มอีกหนึ่งถ้วยอีกมีดหนึ่งได้ พอดีนะครับ ตัวนี้ บาพลังมาก ต้นเอียงๆปลูกยางต้องปลูกแบบนี้นะครับปลูกเอียงๆนะครับ ถ้าปลูกตรงยางไม่ออก <laughs> นี่ต้นนี้ ต้นนี้ก็ตรงทำไมออกเหมือนกัน นี่ครับ มี ก็ พอได้อยู่นะครับ ต้นที่ออกก็ออกดีดี ต้นที่ยังไม่ออกก็ ยัง อันนี้ก็ได้หนึ่งถ้วยนะครับตอนนี้ก็ กำลัง อ่า ครับผมสู้กันต่อไปนะครับ เราอาจจะ ได้ใส่คุถังใส่กระแป๋งเหมือนเขาบ้างนะครับ พอถึงเวลานั้นก็ ยิ้มเลย นี่หนึ่งถ้วยนะครับได้แล้ว นี่มีที่เจ็ดนะครับท่านผู้ชม มีที่เจ็ด นี่ครับ หนึ่งถ้วยผ่านไป นี่ก็เข้ารอบนะครับ หกมีด ได้หนึ่งจุดห้าอ่า สี่สิบ สี่สิบหกต้น ที่ให้เข้ารอบรอบนี้นะครับนี่ สองถ้วยนะครับนี่อันนี้ก็จะเต็มนะอีกนิดนึง นี่นะครับ ทดข้างกันดู นี่ก็ไม่ได้ให้เดินดูหมดนะครับเพราะว่ามันจะใช้เวลานานมาก โอ้ย นี่ครับ นี่ อันนี้ก็ได้สองถ้วยแต่เป็นถ้วยเล็ก รวมกันน่าจะได้ครึ่งถ้วย นี่นะครับ ผลรอบหน้า จากสี่สิบหก ขอให้เพิ่มนะครับ นี่บ้าพลังตอนนี้หนึ่งถ้วย ยังไม่หยุดนะครับท่านผู้ชมยัง ออกนิ่งๆอยู่ หยอดกดไปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลากี่โมงแล้ว สิบโมงสี่สิบนะครับ สิบโมงสี่สิบแล้วยัง หยดอยู่นะครับนี่ยางใหม่ๆหลังจากหยอดกดยังออกนิ่งๆเต็มถ้วย ขอให้โชคดี นี่ ข้าวในสวนยางนะครับ ได้กินเหมือนกันนะครับ เพื่อ ใครมีไอเดียนะครับเอาไปโรยๆทิ้งไว้ ก็พอได้เกี่ยวนะครับเอาไว้กิน ปลูกแซมๆไปนะครับไม่ต้องคิดอะไรมาก เอาไว้ก็ให้หญ้าขึ้นอยู่ดีนะครับ โรยข้าวไว้ เดี๋ยวนี้ก็ไม่ต้องใช้เคียวเกี่ยวแล้วนะครับใช้เครื่องตัดหญ้าก็ได้ สบาย ไม่ปวดเอวนะครับ นี่ ต้นไม่ออกก็ยังมีเยอะ สี่สิบ หกต้น ลองหารดูนะครับ หารสามร้อยจะได้กี่เปอร์เซ็นต์ อ่าเหมือนนับเหมือนนับหนึ่งใหม่นะครับ รอบนี้ที่ฉีดพ่นก็ หลังจากไอ้น้ำท่วมนะครับน้ำท่วมรอบที่แล้ว ผมก็ปิดหน้ายางพอดีนะครับก็เลย เหมือนนับหนึ่งใหม่เพราะว่ามากรีด ก็ยางก็ไม่ค่อยออกนะครับ หลังจากน้ำน้ำท่วมไปน้ำท่วม ทั้งสวนยางเลยนะครับน้ำ ผมต้อง รีบเก็บถ้วย รีบเก็บถ้วยเลยเก็บถ้วยไปไว้นู่น ไอ้ตรง นาข้าวข้างบนนะครับ นี่เต็มถ้วย ทีนี้แถมอีกหน่อยนึงนะครับ นี่ครับ สภาพ ของการพ่นซูเปอร์เอ็มนะครับของครูเอ็ม บุญเสนา ถังต่อไปขอให้ได้ประสิทธิภาพเพิ่ม นี่ต้นยังไม่ออกก็ยังมีนะครับไม่ใช่ว่าออกทุกต้นนะครับท่านผู้ชม นี่ต้นที่ยังไม่ออก แต่นิดเดียวก็มี เยอะอยู่เหมือนกันนะครับ นี่ นี่ก็ได้หนึ่งถ้วย ครับ เดินดูคร่าวๆ ตัวนี้ตัวนี้ นิดนึง นิดนึงก็เอา ก็จะสั่นๆหน่อยนะครับ นี่ ตัวนี้ป่วยนะครับ กรีดแค่นี้พอ หนึ่งนิ้ว นิ้วมือนะ นี่ นี่ครับน้อยๆก็ยังมียังมีออก ให้เห็นกันบ้างนะครับ นี่ แต่ไม่ได้ถ่ายให้ชมนะครับ เพราะว่า กลัวไม่เป็นนะครับ ผมได้กลับกองทุกเช้า แบบร้อนมากเลยนะครับท่านผู้ชม ไอออกเลย ซุปเปอร์โบกาชิของเรา เดี๋ยวเราจะเอามา ยังไม่แน่ใจว่าจะโรยหรือว่าจะวางเป็นกระสอบนะครับ ครับผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ให้ดูคร่าวๆพอประมาณ พอมีกำลังใจนะครับสำหรับใครที่ ยางไม่ค่อยออกนะครับ ก็ลองใช้ดูได้ครับ นี่ครับ ได้มีถ้วยวางอยู่นะครับ บางต้นออกเยอะ บางต้นออกน้อยก็ทดแทนกัน ช่วยกันครับ นี่ครับ พอมีถ้วยวางตามพื้น สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ ช่อง Bao Top Ban Suan ช่องน้อยๆด้วยนะครับ อยากให้ทำคลิป ยังไง อยากรู้เรื่องอะไรก็ คอมเมนต์ไว้ ในคอมเมนต์นะครับ ผมเข้าไปอ่าน ทุกคนที่มาคอมเมนต์ในช่องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคลิปเก่าคลิปใหม่ ผมอ่านหมดนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ